สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่การศึกษาพระธรรมฮีบรูครับผม รู้นะครับว่าคิดอะไรอยู่ในใจ คุณอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมถึงอาจารย์ใส่หน้ากากกัปตันอเมริกาอยู่ในตอนนี้สำหรับบทเรียนนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายครับผมเพราะว่า ลูกของอาจารย์อายุ4ขวบใช่ไหมครับผมจูดาอายุ4ขวบแล้วก็การที่จูดาลูกชายคนโตของผมเนี่ยใส่หน้ากากไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมครับผมแม้กระทั่งคนชอบให้เขาใส่หน้ากากเพราะอะไรครับเพราะสนุกมีท่าทีท่าทางมีต่อยอากาศมีปล่อยพลังมีเสียงอะไรอะไรก็ว่าไปของเด็กในวัยนี้นะครับผม2 3 4 5 ขวบเนี่ย และเป็นสิ่งที่น่ารักใช่ไหมครับผมเราชอบเราชื่นชอบในเด็กๆที่เขาเล่นจินตนาการกันได้แต่จะมี ช่วงอายุหนึ่งที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และเมื่อมาถึงวัย นี้นะครับผม จะกลับกันนะครับผมจะไม่ใช่เรื่องที่น่ารักแล้วถ้าเราเห็นผู้ใหญ่เนี่ยใส่หน้ากากเราอาจจะมีความลังเลในใจว่าเอ๊ะ คนนี้เราสามารถไว้ใจได้หรือเปล่าเอ๊ะคนที่มีปัญหาอะไรทางด้านจิตหรือเปล่าเรามักจะคิดว่าค่อนข้างแปลกเพราะว่าเมื่อมาถึงอายุเมื่อโตแล้วนะครับผมเมื่อในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับเราควรทำตัวให้เหมือนผู้ใหญ่นะครับผมโอเคครับเอาเป็นแค่ตัวอย่างอาจารย์ใส่และคันตา <laughs> แต่ สิ่งที่อยากจะพูดถึงในสัปดาห์นี้นะครับบทเรียนที่เราจะมาศึกษาด้วยกันคือคำขอร้องให้เติบโตนะครับผมคำเขียนเล่มพระธรรมฮีบรูกำลังเขียนให้กับผู้อ่านชาวฮีบรูอยู่และกำลังขอร้องให้เขาโต ในพระเจ้านะครับผมในวันนี้บทเรียนที่เราจะศึกษาสนุกนะครับผมอาจารย์เชื่อว่าเราจะสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้และการที่เราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่เสื้อผ้าที่เราใส่หรือหน้ากากที่เราอาจจะเอามาใส่นะครับผมแต่เกี่ยวข้องกับอาหารด้วยนะครับที่ประเทศอังกฤษ มี จะบอกว่าเด็กผู้ชายวัยรุ่นนะครับผมอายุ14ปีไปหาหมอและกำลังบ่นให้คุณหมอฟังว่า ไม่ค่อยสบายป่วยอ่อนแอ ไม่ค่อยมีแรง และไม่ใช่แค่นั้น สายตาเริ่มเสียเริ่มจะตาบอดนะครับผม คุณหมอก็ถาม ทำการ เทสอะไรต่างๆและเขาก็ คุยกับ คนไข้ของเขาก็บอกว่า คุณทานอะไรส่วนใหญ่เขาบอกว่า และเขาก็อธิบายต่อสิ่งที่เขาทานนะครับผมเป็นอาหารมื้อเช้ากลางวันเย็นเนี่ยคือสิ่งนี้ครับนี่ครับผม นี่ขนมเล กับ ต้องบอกว่า ของหวานอะไรต่างๆเนี่ย คือสิ่งที่เขาทาน เป็นระยะเวลาเป็นปีๆนะครับผม ไม่ทานผักไม่ทานผลไม้เนื้อแทบจะไม่ทานนะครับผมกินแต่เลกับเฟรนช์ฟรายก็สองอย่างนี้คือสิ่งที่เขาทานเป็นหลักและเพราะเหตุผลนี้ มีผลกระทบ แย่นะครับผลกระทบเสียต่อร่างกายของเด็กผู้ชายคนนี้ และเมื่อเรานึกถึงเราบอกโห เป็นไปได้ไงเพราะว่าผลกระทบไม่ใช่แค่อ่อนกำลังนะครับผมแต่สายตาเขาบอกว่าสามารถมองภาพข้างๆได้ใช่ไหมครับผมมองเห็นได้ว่ามีอะไรเคลื่อนไหวได้แต่ถ้าถามว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยมองไม่เห็นนะครับผมเขาบอกเด็กผู้ชายคนนี้จะไม่มีวันที่เขาจะสามารถขับรถได้ และเขาจะมีปัญหากับการอ่านตลอดชีวิต เพราะการตัดสินใจเบื้องต้น ของทั้งพ่อแม่และของเด็กผู้ชายคนนี้ว่าเขาจะปล่อยให้กินเขาอยากกินอะไรก็ปล่อยให้กินไปและไม่สนใจว่าผลกระทบของหวานกับขนมเลเนี่ยจะมีผลกระทบต่อร่างกายของเขายังไง ชีวิตคริสเตียนไม่แตกต่างนะครับผมชีวิตคริสเตียนเหมือนกันถ้าเราไม่ใส่ใจกับสิ่งที่เราศึกษาสิ่งที่เรานำมาไม่ใช่มาใช้กับร่างกายแต่ทางด้านไฟจิตวิญญาณของเราเป็นสิ่งที่เสริมกำลังไฟจิตวิญญาณของเราถ้าเราไม่ระวัง เราจะอ่อนกำลังและจะมีผลกระทบเสียกับเราเดี๋ยวเราจะมาอ่านดูด้วยกันนะครับผมให้เรามาดูใน ฮีบรูบทที่6นะครับผมเราไม่ได้ศึกษาบทที่6แต่ข้อทรงจำของเราคือฮีบรูบทที่6ข้อที่12และถ้าเราเอาข้อนี้จะเป็นเหมือนกับจะสามารถสรุปบทเรียนของเราได้ในสัปดาห์นี้บทที่5ข้อ11ถึงข้อที่14ไม่กี่ข้อเองสัปดาห์นี้ ให้เรามาดูด้วยกันนะครับผมขออภัยดื่มน้ำนิดหน่อยครับ กินเลแล้วเดี๋ยว ไปไม่ได้เพื่อท่านจะไม่เป็นคนเฉยช้าแต่ให้ตามเยี่ยงอย่างแห่งคนเหล่านั้นที่อาศัยความเชื่อและความเพียรจึงได้รับตามพระสัญญาเป็นมรดกใช่ไหมครับผมอย่าให้เขาเฉยช้านะครับผมกำลังพูดถึงว่าอย่าช้าหรืออย่าเอาอีกคำหนึ่งมาแทนก็ได้อย่าขี้เกียจนะครับผมในความเชื่อของเราอย่าขี้เกียจในความเชื่อของเราและข้อนี้มาสรุป อีก 4-5 ข้อที่เราจะมาศึกษาด้วยกันในบทที่5ได้นะครับผมเพราะว่า ผู้เขียนกำลังบอกกับ ผู้เชื่อนะครับผมจำไว้ให้ดีนะครับผมในพระธรรมฮีบรู ถูกเขียนไว้สำหรับผู้เชื่อเขากำลังเขียนสำหรับชาวฮีบรูที่เชื่อในพระเจ้าแล้วแต่มีความลังเลว่าจะตามพระเจ้าอีกต่อไปหรือเปล่าและผู้เขียนอยากให้เขาจำนะครับผมจำได้ไหมว่าอิสราเอลเมื่อไปถึงแผ่นดินคานาอันแล้วและ ไม่ต้องไปถึงแผ่นดินคานาอันก่อนหน้านั้นก็มีหลายๆครั้งแล้วเขาบอกว่าอยากทำอะไร เขาอยากกลับไปประเทศอียิปต์เขาไม่อยากอยู่ต่อแล้วเขาบ่นกับโมเสสบ่นกับอาโรนเราไม่ต้องการอยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วเราเบื่อมานาเราเบื่อสิ่งนี้เราเบื่อสิ่งโน้น และเขาบ่นว่าทำไมถึงคุณเอาเราออกมาจากการเป็นทาสทำไมคุณพาเราออกมาจากประเทศอียิปต์เมื่อเราอยู่ที่นั่นดีอยู่แล้วซึ่งไม่จริงใช่ไหมครับผมเขามองกลับไปเขาอาจจะคิดว่ามันดีแต่ที่จริงแล้วเขาก็บ่นตอนที่อยู่อียิปต์อยากออกอยากออกอยากจะมีเสรีภาพแล้วเมื่อออกมาแล้วอยากกลับใช่ไหมครับผม เขาบอกว่ากับชนชาติอิสราเอลทั้งยุคนั้นนะครับผมทั้งยุคนั้นที่ไปถึงแผ่นดินคานาอันและพระเจ้าบอกโอเคเข้าไปเลยเข้าไปยึดแผ่นดินคานาอันแผ่นดินคานาอันเป็นแผ่นดินสำหรับคุณนะครับผมและชนชาตินั้นในยุคนั้นเขาบอกว่าไม่เราไม่เอาใช่ไหมครับผมมีสายลับเข้าไป12คน12คนกลับมา10คนบอกไม่ไปไม่เข้าใช่ไหมครับเพราะเหตุผลนั้นทุกคนที่อายุมากกว่า20ขึ้นไปเสียชีวิตและรุ่นต่อไปสามารถเข้าไปในแผ่นดินคานาอันได้แต่เพราะความไม่เชื่อนะครับผมเพราะเขาไม่มีความเชื่อพอในพระเจ้าเขาไม่ไว้ใจพระเจ้าพอที่จะทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เขาทำมีผลกระทบเสียต่อเขานะครับผมอย่างแรกเลยเสียชีวิตใช่ไหมครับผมเดินทางอีก40ปีในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ต้องไปสู้ต่อต้องมีปัญหาอีกมากมายเพราะการที่เขาขาดความเชื่อนะครับผมเพราะเขารู้สึกว่าเขารู้ดีกว่าพระเจ้าให้เราเปิดดูด้วยกันครับฮีบรูบทที่5มาถึงข้อที่เราจะมาศึกษาด้วยกันครับฮีบรูบทที่5ข้อที่11ถึงข้อที่14เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับผม เรื่องเกี่ยวกับพระองค์นั้นมีมากและยากที่จะอธิบายให้เข้าใจได้เพราะว่าท่านทั้งหลายกลายเป็นคนหูตึงเสียแล้ว ค่อนข้างแรงนะครับผมถ้าผู้เขียนถ้าเราได้จดหมายมาแล้วเรากำลังอ่านทุกอย่างดีโอเคดีดีดีมาถึงข้อนี้ปุ๊บเพราะเรื่องเกี่ยวกับพระองค์นั้นมีมากและยากที่จะอธิบายเพราะอะไรครับเพราะคุณหูตึง หูตึงนี่ไม่ได้พูดถึงทางฝ่ายร่างกายนะครับผมไม่อยากให้เข้าใจผิดกำลังพูดถึงว่าทางฝ่ายจิตวิญญาณของเขาหูตึงเราเคยคุยกับใครที่ ใส่หูฟังอยู่ไหมครับผมแล้วฟังจะบอกฟังซาวเบาฟังโทรศัพท์ฟังเพลงหรือไปใส่คอมแล้วก็มาฟังเพลงอยู่แล้วเราก็หันไปคุยแล้วไม่สังเกตว่าเขาใส่หูฟังอยู่เคยไหม อารมณ์ประมาณไหนครับพูดไปตั้งนานเขาหันมาฮะ เป็นไงครับ เสียเซลล์นะครับผมคือเราอ้าว ไม่ได้ยินเราตั้งแต่แรกเหรอต้องมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมพอๆกันนะครับผมในข้อนี้กำลังพูดถึงว่าผู้ที่เชื่อไม่ยอมฟังพระเจ้าใช่ไหมครับผมไม่ยอมฟังพระเจ้าหูตึงต่อพระเจ้าและคุณจะให้เราอธิบายอะไรได้มากกว่านี้ไหมไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ยอมฟังถ้าคุณไม่ยอมฟังแล้วเราจะอธิบายทำไมใช่ไหมครับผม ในการนี้ในข้อเหล่านี้กำลังพูดถึงว่าอยากให้เราตั้งใจฟังเราจะได้เข้าใจ อย่างชัดเจนเลยว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไรพระเจ้าไม่ต้องการให้เราขี้เกียจอันนี้ง่ายๆนะครับผมไม่ต้องการให้เราหูตึงต่อพระองค์นะครับ และก่อนที่เราจะไปโทษคนที่สอนใช่ไหมครับผมบางทีเราบอกว่าอ้าวอยู่ที่ครูหรือเปล่าครูสอนหรือคนที่พูดเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมในพระวจนะของพระเจ้าและ คำที่มาจากพระเจ้านั่นเองนะครับผม ไม่น่าเบื่อนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือเราควรตั้งใจฟังใช่ไหมครับผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับครูสอนน่าเบื่อนะครับแต่คนที่นั่งฟังนักเรียนนั่นเองนะครับผู้ที่ควรศึกษาอยู่ไม่ฟังไม่ตั้งใจฟังต่างหากนะครับผมและขี้เกียจ ในเรื่องของการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ดีๆและเกิดขึ้นว่าหูตึงนะครับผมไม่ได้อยู่ดีๆรับเชื่อแล้วก็ไปสักพักหนึ่งปุ๊บอยู่ดีๆอ้าวทำไมหูตึงไม่ใช่นะครับผมมีขบวนการในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแรกเลยสิ่งที่เกิดขึ้นถ้ากลับไปดูบทที่2ข้อที่1ถึงข้อ4อาจารย์ฝากไว้ไปอ่านเองนะครับผมแต่ว่าผู้เชื่อเริ่มที่จะตีตัวออกจากพระเจ้าเริ่มที่จะออกห่างจากพระวจนะของพระเจ้าชาวฮีบรูใช่ไหมครับผมที่ผู้เขียนได้เขียนถึง เขาบอกว่าเริ่มตีตัวออกจากพระองค์ช่วงเวลานั้นกำลังถูกข่มเหงและอย่างแรกที่เขาเริ่มทำคือเริ่มออกห่างจากพระวจนะของพระเจ้าอย่างที่2ครับผมในบทที่3ข้อ7และอ่านจนถึงบทที่4ข้อ13เลยนะครับผมจะพูดถึงสิ่ง หัวข้อเดียวกันนะครับคือผู้เชื่อเริ่มสงสัยในพระวจนะของพระเจ้าเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าเอ๊ะเราควรเชื่อหรือเปล่าเอ๊ะเราควรไว้ใจพระเจ้าไหมและทำตามสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้เราทำไหมมีความลังเลในใจนะครับผมและเพราะความลังเลนี้ทำให้สงสัยเพราะสงสัย ทำให้ตีตัวออกห่างกว่าเดิมอีก นะครับผมและผลลัพธ์สุดท้ายคือความขี้เกียจ ในเรื่องของพระวจนะของพระเจ้าหูตึงนะครับผมคือผลกระทบหรือผลเสียที่ได้รับมาเพราะสองอย่างนี้ตีตัวออกจากพระวจนะของพระเจ้าและไม่ใช่แค่ตีตัวออกนะครับผมไม่ได้บอกว่าอุ๊ยอันนี้คือความจริงแต่เราไม่ค่อยอยากฟังไม่ได้แค่นั้นพูดถึงว่าเราไม่อยากฟังและไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมแต่เริ่มสงสัย ในพระวจนะของพระเจ้าด้วยเริ่มสงสัยว่าไว้ใจได้หรือเปล่า อัครทูตเปาโลให้ตัวอย่างซึ่งตรงข้ามมากเลยไม่ได้ให้ตัวอย่างในฮีบรูนะครับผมแต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่ อัครทูตเปาโลได้เขียนถึงในคริสตจักรที่อยู่ที่เทสโลนิกาเนี่ยในบทที่2ข้อที่13 1เทสโลนิกาบทที่2ข้อที่13เขียนว่าเพราะเหตุนี้เราจึงขอบพระคุณพระเจ้าไม่หยุดหย่อนเพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายได้รับพระวจนะของพระเจ้าซึ่งท่านได้ยินจากเราท่านไม่ได้รับไว้อย่างเป็นคำของมนุษย์นะครับผมถ้าเรามาเปรียบเทียบกันนะแต่ได้รับไว้ตามความเป็นจริงคือเป็นพระวจนะของพระเจ้าซึ่งกำลังทำงานอยู่ภายในท่านทั้งหลายที่เชื่อด้วย แตกต่างกันมาก2คริสตจักรหรือ2กลุ่มนี้นะครับผมคริสตจักรที่เทสโลนิกากับชาวฮีบรูกลุ่มนี้กะวิธีที่เขายอมรับพระวจนะของพระเจ้าแตกต่างกันมากกลุ่มหนึ่งกำลังลังเลว่าควรเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าหรือเปล่าควรทำตามไหมหรือเป็นแค่คำพูดของมนุษย์และอีกกลุ่มหนึ่งรับพระวจนะของพระเจ้าจากอัครทูตเปาโลใช่ไหมครับคำสอนจากอัครทูตเปาโลและรับเป็นคำสอนที่มาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าดลใจอัครทูตเปาโลให้สอนใช่ไหมครับผมใน1เทสโลนิกาบทที่2ข้อที่13นะครับผม ถ้าเราดูอาการนะครับผมอาการนี้ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนนะครับผมมีช่วงหนึ่งที่อาจารย์กำลังสอน ที่สหรัฐนะครับผมหลายปีแล้วแล้วก็มีนักเรียนมหาวิทยาลัยเข้ามาหาและเขาก็มานั่งแล้วค่อนข้างจริงจังนะครับผมและเขาก็มาบอกกับอาจารย์ว่า เดี๋ยวจะไปหาโบสถ์อื่นจะไปเป็นสมาชิกโบสถ์อื่น อาจารย์ก็ค่อนข้าง ตกใจนะครับผมจะบอกตะลึง <laughs> ตกใจนะครับผมเพราะว่าคนนี้เป็นคนที่รับใช้อยู่แล้วก็เป็นคนที่กำลังเห็นเขาช่วยเยอะในที่คริสตจักรและเป็นนักศึกษาพระคัมภีร์ด้วย ทางก็ตกใจนิดหน่อยก็ถามก็ขอถามคำถามกับเขานิดหน่อยบอกว่ามีไม่กี่คำถามที่อยากจะถามนิดหน่อยก่อนที่จะออกจากคริสตจักรที่นี่แล้วไปเป็นสมาชิกโบสถ์อื่น อย่างแรกก็จะถามว่าทำไมนะครับทำไมถึงอยากไปเป็นสมาชิกคริสตจักรที่อื่น ในเมื่อโบสถ์ที่นี่คุณกำลังรับใช้อยู่แล้วก็กำลังสอนแล้วก็กำลังช่วยกับน้องๆอยู่ คนนี้ก็อธิบายต่อเขาบอก รู้สึกว่านั่งแล้วมาโบสถ์แล้วไม่ค่อยได้อะไร บอก คือไม่ได้รับความรู้หรืออะไรคือไม่เหมือนไม่อิ่มอ่ะ กินแล้วไม่อิ่มบอกโอเคถ้างั้นอาจารย์มีแค่2คำถามคำถามแรกคือเรากำลังศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในเวลาส่วนตัวของเราหรือเปล่า ยกตัวอย่าง วันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เรากำลังศึกษาเรากำลังใช้เวลา ในการอ่านพระคัมภีร์เพื่อตัวเองไหม คำถามที่2คือเรากำลังถวายทรัพย์หรือเปล่าอาจารย์ไม่ได้ถามว่าถวายเท่าไหร่อาจารย์ไม่ต้องการรู้นะครับผมว่าเรากำลังถวายเท่าไหร่หรือบ่อยเท่าไหร่แต่อาจารย์จะถามว่าเรากำลังถวายทรัพย์ให้กับพระเจ้าอยู่หรือเปล่า สองคำถามนี้ แล้วก็คนนั้นก็นั่งคิดเขา ก็ ทั้งข้อ1และข้อ2ก็ไม่ได้ทำ นะครับ หลังจากที่คุยไปสักพักหนึ่งอธิษฐานด้วยกันคนนั้นตัดสินใจที่จะอยู่ต่อรับใช้ต่อแล้วก็ศึกษาใช้เวลาในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพื่อตัวเองด้วยเพราะว่า อาจารย์อยากจะอธิบายว่าถ้าเรา ถ้าเราไม่ใช้เวลาในพระวจนะของพระเจ้า ถ้าเราไม่ใช้เวลาในการศึกษาพระคัมภีร์เหมือนกับว่าเราอดอาหารทั้งอาทิตย์และรอไปกินอาหารครั้งเดียวมื้อเดียวและหวังว่ามื้อนั้นเนี่ยจะทำให้เราอิ่มทั้งอาทิตย์ ไม่จริงนะครับผมถ้าเราอดอาหารและไปรอกินบุฟเฟ่ครั้งเดียวถึงแม้ว่าเราอิ่มมากเลยวันนั้นแต่วันต่อไปยังหิวนะครับผมและวันถัดไปก็ยังหิวอีกและวันถัดไปหิวมากกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับผมเพราะว่าอะไรเราต้องกินทุกวันใช่ไหมครับผมเราพยายามกินทุกๆวันเพื่อที่จะดูแลรักษาสุขภาพของเราไฟจิตวิญญาณไม่แตกต่างนะครับผมเหมือนเรากำลังอดข้าว ถ้าเราไม่ใช้เวลาในพระวจนะของพระเจ้าไฟจิตวิญญาณของเรากำลังอดข้าวอยู่ และเมื่อไฟจิตวิญญาณของเราอยากจะโตอยากจะเติบโตอยากจะสุขภาพร่างกายทางด้านไฟจิตวิญญาณของเราเข้มแข็ง แต่เราไม่ทานอะไรเข้าไปผลกระทบเหมือนกันนะครับผมผลเสียจะกลับมานะครับผมแล้วก็ ในคำถามที่อาจารย์ถามว่าถวายทรัพย์หรือเปล่าทำไมถึงต้องถามด้วยเรื่องเงิน อันนี้เพราะเรื่องแรกคือเกี่ยวกับทางด้านไฟจิตวิญญาณเรื่องที่สองคือสิ่งที่เราเป็นทรัพย์สินที่เราจับได้จับต้องได้ใช่ไหมครับผมเราไว้ใจพระเจ้าพอไหมที่จะถวายทรัพย์ให้กับพระองค์ตามที่พระเจ้าบอกไว้ 10% ของเราใช่ไหมครับ ถ้าพูดถึงแล้วว่าเราควรถวายทรัพย์ และเราไม่ยอม หมายความว่าเรามีความลังเลในใจว่าพระองค์จะสามารถดูแลเราได้หรือเปล่า พระเจ้าจะรักษาเราได้ไหม ถ้าเราไม่ไว้ใจพระเจ้าพอและเราจะไว้ใจพระเจ้ากับส่วนอื่นในชีวิตของเราหรือเปล่า ใช่ไหมครับผม ถ้าเราไม่ใช้เวลาเราจะไม่เติบโตนะครับข้อ12ให้เรามาดูด้วยกันครับถึงแม้ว่าขณะที่ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้วแต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องหลักเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้า และท่านทั้งหลายกลายเป็นคนที่ยังต้องกินน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็ง อันนี้ ในข้อนี้กำลัง ตรงมากนะครับผมตรงมากเพราะว่ากำลังพูดถึงว่าคริสเตียนทุกคนควรที่จะสอนผู้อื่นได้ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นครูระวีไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นครูหลายๆคนแต่เราสามารถสอนคนอื่นได้ใช่ไหมครับผมเราสามารถอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ในหลักการความเชื่อของเราอย่างน้อยเบื้องต้นใช่ไหมครับ และถ้าเราใช้เวลาในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเราสามารถบอกคนอื่นได้เกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าแต่ข้อนี้กำลังพูดถึงว่าในค่อนข้างคมนะครับผมถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้ว คุณเป็นคริสเตียนมานานมากแล้ว คุณควรจะไม่ได้แค่เป็นคริสเตียนที่เติบโตอยู่คุณน่าจะเป็นครูได้แล้วคุณน่าจะเป็นคนที่กำลังสอนคริสเตียนผู้เชื่อใหม่ๆคนอื่นๆอยู่คนที่รับเชื่อเข้ามาใหม่คุณน่าจะเป็นคนที่ยอมใช้เวลากับเขาสอนเขาแต่ แทนที่คุณจะเป็นคนที่สอนคนอื่นกลับกลายเป็นว่าคุณต้องการให้คนอื่นมาสอนคุณและไม่ใช่มาสอนในเรื่องที่ลึกๆนะครับผมแต่เรื่องเบื้องต้น เพราะว่าคุณ ออกห่างจากพระเจ้าเพราะว่าคุณยังต้องดื่มน้ำนมแทนที่จะกินอาหารของแข็งใช่ไหมครับผมอาหารแข็ง ถ้าเรา ศึกษามีบางคนบอกโหกลัวมากเลยถ้าจะมาเป็นครูแต่อาจารย์สัญญาเลยว่าทุกคนที่เป็นครูหรือศึกษาที่จะเป็นครูบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจวิชาที่เรากำลังจะสอนมากเท่าไหร่แต่เมื่อต้องมาสอนเนี่ยเราจะใช้เวลาทุ่มเทและใช้เวลาในการเตรียมบทเรียนของเราเพราะเรารู้ว่าคนอื่นกำลังรอเราอยู่หรือพึ่งพาคำสอนของเราอยู่เรา จะตั้งใจในการสอนมากขึ้นนะครับผมครูละวีเด็กน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีด้วยใช่ไหมครับผมถ้าครูเป็นครูละวีเด็กเด็กๆถามคำถามเยอะมากเลยถ้าเราไม่เข้าใจข้อมูลที่เราสอนใช่ไหมครับผมเด็กๆเขาจับได้นะเขาจับผิดเราได้นะว่าเอ้ยครูไม่รู้นี่ใช่ไหมครับเราจะเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะสอนคนอื่นและถ้าเรายังไม่โต เราจะติดอยู่กับเรื่องเบื้องต้นเท่านั้นและไม่เจาะลึกเข้าไปเพราะว่าเราติดอยู่กับแค่น้ำนมเท่านั้นแทนที่จะเป็นอาหารที่แข็งอยู่นะครับผมหรือเนื้อหรืออาหารอื่นๆที่จะมีผลที่ดีต่อร่างกายของเราต่อการเติบโตของเรา และในดูข้อที่13ด้วยกันเพราะว่าทุกคนที่ยิ่งกินน้ำนมนั้นก็ยังไม่ชำนาญในพระวจนะแห่งความชอบธรรมเพราะเขายังเป็นทารกอยู่ เขากำลังเปรียบเทียบนะครับผมการเติบโตใช้เวลานะครับการเติบโตในพระเจ้าใช้เวลาไม่มีทางลัดนะครับผมที่เราจะมาบอกอาจารย์จะบอกว่าถ้าไปสายนี้นะทางด่วนนะครับผมโตเร็วโตเร็วนะครับใช้เวลาต้องใช้เวลาทุกๆวันอาจารย์ไม่มีทางลัดมีวิธีที่เราจะสามารถอยู่ดีๆเป็นคริสเตียนที่เป็นผู้ใหญ่ได้แต่ถ้าเราใช้เวลาทุกวันในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าใช้เวลาในการอธิษฐานเราจะโตแน่นอนอาจารย์สัญญาว่าเราจะเติบโตแน่นอนนะครับผมแต่ข้อ 23 กำลังพูดถึงว่าทุกคนที่กำลังกินน้ำนมอยู่นั้นยังไม่ชำนาญนะครับในพระวจนะของพระเจ้าและเพราะเหตุผลนี้ยังถือว่าเป็นทารกอยู่ อาจารย์มีลูก2คนใช่ไหมครับลูกชายจูดาและก็ลูกคนเล็กควินนะครับผมน้องควินอายุ5เดือนเดี๋ยวให้ดูรูปด้วยนะครับผม เห็นน่ารักนะ5เดือนแล้วควินยังต้องกินนมอยู่ ไม่สามารถมากินขนมเลได้นะครับผมไม่สามารถมากินเลและถึงแม้กระทั่งจูดาอาจจะชอบของหวานมากและอยากจะให้น้องกินของหวานมากอาจารย์ไม่สามารถให้จูดาเนี่ยไปป้อนของหวานกับควินได้เพราะว่าอะไรครับเพราะควินยังเป็นทารกอยู่ควินยังต้องกินน้ำนมอยู่และเพราะเหตุผลนี้เราให้น้ำนมไปเรื่อยๆและควินจะโตเรื่อยๆและจะเหมือนจูดาตอนนี้กินเนื้อกินไก่กินอะไรกินข้าวกินได้และบางทีอาจจะต้องเตือนด้วยให้กินให้หมดใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะเราอยากให้จูดาโต และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราต้องกินอาหารฝ่ายจิตวิญญาณของเราสม่ำเสมอเพื่อเราจะสามารถเติบโตในพระเจ้าได้เพื่อเราจะสามารถไม่พึ่งอาศัยผู้อื่นหรือความคิดเห็นของผู้อื่นที่จะมาปั้นความคิดเห็นของเราแต่เราจะพึ่งพาพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้าเป็นผู้ที่สอนเราใช่ไหมครับเราไปโบสถ์ไหมไปโบสถ์เราศึกษาพระคัมภีร์ไหมศึกษาพระคัมภีร์ แต่เราควรศึกษาพระคัมภีร์เพื่อตัวเองด้วยเราควรศึกษาสม่ำเสมอนะครับ เพราะหลายครั้งในโลกใบนี้เราบางครั้งถ้าเราไม่ระวังเราจะหันไปฟังข่าวหรือดูข่าวเพื่อจะได้ความคิดเห็นหรือที่จะช่วยให้เราเติบโตและเราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันหรือเอามาใช้ในทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณของเราด้วยหรือเราให้โซเชียลเนี่ยมามีอิทธิพลกับเรามากกว่าพระวจนะของพระเจ้า อย่างอื่นไม่น่าจะเทียบได้นะครับผมกับพระวจนะของพระเจ้าเพราะพระวจนะของพระเจ้ามาจากพระองค์ใช่ไหมครับดูข้อที่14ด้วยกันแต่อาหารแข็งนั้นเป็นอาหารสำหรับผู้ใหญ่ คือผู้ที่เคยฝึกหัดความคิดของเขาจนสังเกตได้ว่าอะไรนะครับผม ว่าไหนดีไหนชั่ว สิ่งนี้สำคัญเพราะในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนแล้วเราต้องสามารถสังเกตใช่ไหมครับผมว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรคิดอะไรไม่ควรคิดอะไรดีอะไรชั่ว แต่เราจะตัดสินได้ยังไงถ้าเราไม่เข้าใจหรือเราไม่รู้ถึงพระวจนะของพระเจ้าเราจะรู้สิ่งเหล่านี้ได้ไงถ้าเราไม่ใช้เวลากับพระองค์ นะครับผมเหมือนกับการออกกำลังกายนะครับผมเราออกกำลังกายได้และเราฟิตได้1เดือนแต่ฟิตแล้วรู้สึกแข็งแรงและเลิก เราจะฟิตระดับนั้นตลอดไปไหมครับผมคงที่ไหมครับไม่มีทางครับผมไม่มีนักกีฬาคนไหนที่ออกกำลังกายแค่ช่วงเดียวและคงที่ไปตลอดนะครับผมนี่คือเหตุผลที่นักกีฬาที่ไปแข่งโอลิมปิกหรือไปแข่งกีฬาแห่งชาติเนี่ยต้องออกกำลังกายทุกวันใช่ไหมครับผมเป็นกิจวัตรประจำวันเพราะว่าร่างกายของเขาถ้าไม่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อของเขาจะเริ่มกลับไปเหมือนเดิมใช่ไหมครับผมจะเริ่มเหนื่อยเร็วหรือจะเริ่มอ่อนกำลังเร็วเราต้องออกกำลังกายทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณให้สม่ำเสมอนะครับและการที่เราเข้าใจว่าเมื่อเราทำสม่ำเสมอแล้วสิ่งเหล่านี้จะช่วยเมื่อเรานำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราชาวอิสราเอลชาวฮีบรูใช่ไหมครับผมชาวอิสราเอลเมื่อไปถึงแผ่นดินคานาอันมีความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าเยอะไหม เยอะนะครับผมแล้วเขาสามารถย้อนกลับไปและเห็นทุกครั้งที่พระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้กับเขาถึงแม้ว่าเขามีความรู้ แต่เขาเหล่านั้นไม่นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเขาไม่นำไปประยุกต์ใช้และตามพระเจ้าด้วยความเชื่อเพราะเหตุผลนี้ เขาไม่ได้เข้าไปในแผ่นดินคานาอัน เราเหมือนกันได้นะครับผมเราสามารถเป็นแบบนั้นได้เราอาจจะมีความรู้ทางด้านพระคัมภีร์บอกอ้าวอาจารย์บอกให้ศึกษาไง ใช่ครับผมต้องศึกษาแต่ไม่ใช่แค่นั้นต้องประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยเราต้องนำไปใช้ถ้าไปดูนะครับผมใน ข้อที่14ครั้งสุดท้ายนะครับผมข้อที่14ครั้งสุดท้ายบอกว่าแต่อาหารแข็งนั้นเป็นอาหารสำหรับผู้ใหญ่เราอยากเป็นผู้ใหญ่อาจารย์อยากให้นักศึกษาทุกคนที่ศึกษาพระคัมภีร์ที่ไปโบสถ์สมาชิกทุกคนที่ไปโบสถ์เป็นผู้ใหญ่ทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณ ไม่มีใครที่อาจารย์เจอแล้วอยากให้เป็นเด็กทารกในความเชื่ออาจารย์เองอยากเป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อนะครับผมสิ่งที่เราต้องระวังนะครับผมหรือ4อาการของคนที่ยังไม่ได้เติบโตทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณมี4อาการนะครับผมอย่างแรกคือตามข้อที่เราศึกษาวันนี้ข้อที่11อย่างแรกคือหูตึงต่อพระคำของพระเจ้า นั่นคืออย่างแรกเลยครับหูตึงต่อพระคำของพระเจ้าอย่างที่2ครับไม่สามารถที่จะสอนพระวจนะของพระเจ้าได้ใช่ไหมครับในข้อ12บอกว่าคุณควรจะเป็นครูแล้วแต่แทนที่คุณจะมาเป็นครูคุณต้องให้คนอื่นมาสอนคุณไม่สามารถสอนผู้อื่นได้อย่างที่3ครับผมสามารถทานได้แต่หลักเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้า ไม่อยากจะเจาะลึกเข้าไปต้องการแบบ ซึ่งอาจารย์ขออธิบายตรงข้อ3นิดหน่อยนะครับผม อาจารย์ไม่ได้พูดถึงคนที่เป็นคริสเตียนใหม่ ไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดเลยข้อเหล่านี้ไม่ได้พูดถึงผู้ที่เพิ่งรับเชื่อข้อเหล่านี้กำลังพูดถึงว่าผู้ที่รับเชื่อมานานแล้วและควรที่จะเป็นครูได้แล้วนะครับผมควรที่จะเป็นครูได้แล้ว อย่างที่3อย่างที่4นะครับผม ยังไม่ชำนาญในการประยุกต์ใช้พระวจนะของพระเจ้าข้อที่14ใช่ไหมครับไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว4อย่างเหล่านี้เป็นอาการของคนที่ยังไม่ได้เติบโตทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณ4อาการนี้นะครับผมอยากให้เราตรวจสอบชีวิตส่วนตัวของเราด้วยว่าเรามีอาการ1ใน4อย่างนี้ไหม ถ้าเรามีเราสามารถเปลี่ยนได้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้พูดถึงว่าจบแค่นี้อาการคุณเป็นอย่างนี้ก็โอเคปล่อยไปไม่ใช่นะครับผมถ้าเรารู้ตัวแล้วเราควรที่จะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าและเรามาดูมี3อย่างที่ผู้เขียนอยากให้เราทำนะครับผมอย่างแรกคือกลับใจจากการปฏิเสธ การเติบโต เข้าใจไหมคืออย่าปฏิเสธ การเติบโตทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณของเราเมื่อเรารู้ตัวแล้วว่าเริ่มเติบโตแล้วอย่าหยุดตรงนั้นเติบโตต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างที่2นะครับผมศึกษาพระวจนะให้ลึกซึ้งกว่าเดิมศึกษาใช้เวลาในการศึกษาพระคัมภีร์ให้ละเอียด ทุกคนสามารถทำได้ครับผมถ้ามีคำถามถามอาจารย์ได้อาจารย์มีหนังสือที่จะแนะนำให้เราไปศึกษาหรือเราไปอ่านได้ที่โบสถ์มีหนังสือให้เอากลับไปบ้านแล้วไปอ่านได้นะครับผมเรามีโอกาสที่เราสามารถศึกษาพระวจนะของพระเจ้าได้ลึกซึ้งกว่าเดิมและเราจะได้เข้าใจในเรื่องของพระคัมภีร์มากกว่าเดิมหรืออาจจะบอกว่าอาจารย์เรียนด้วยตัวเองไม่ค่อยเก็ตไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อาจารย์มีคนที่โบสถ์ที่ยินดีที่จะใช้เวลากับคุณที่จะสอนให้เข้าใจมากขึ้นนะครับผมและอย่างที่3อดทน ต่อการข่มเหง ในช่วงเวลานั้นนะครับผมชาวฮีบรูกำลังมีการข่มเหงที่เกิดขึ้นเพราะเหตุผลนี้ผู้เขียนกำลังบอกกับเขาว่าอย่าหยุดอย่าท้อนะครับผมอย่าท้อ ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพราะตอนนี้ ผู้อ่านนะครับผมคุณมีปัญหาคุณยังเป็นทารกในเมื่อคุณคือควรโตแล้วทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณคุณยังกินน้ำนมอยู่ในเมื่อคุณควรกินอาหารแข็งแล้วนะครับ เราสามารถเติบโตได้เราสามารถเป็นผู้ใหญ่ทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณได้แต่อย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะครับผมคือเราต้องเป็นลูกของพระเจ้า ถ้าคุณกำลังศึกษาฮีบรูกับเราอยู่แต่จะบอกอาจารย์ผมไม่เคยอธิษฐานรับเชื่อเลยวันนี้เลยครับผมอาจารย์แนะนำหนุนใจให้เราอธิษฐานรับเชื่อ ถ้าเรายังไม่เป็นลูกของพระเจ้าเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะเติบโตในพระองค์นะครับผมเราอย่างแรกเราต้องเป็นลูกของพระเจ้านะครับผมและให้เรายึดมั่นในความเชื่อของเราและยึดมั่นในพระคำของพระเจ้า เพราะผ่านทางพระคำของพระเจ้าเราสามารถรู้ถึงพระเจ้าได้เราสามารถไว้ใจพระเจ้าได้กับชีวิตของเรากับทรัพย์สินของเรานะครับผมและเราจะเห็นพระเจ้าอวยพระพรสิ่งที่เราทำนะครับผมอวยพระพรและนำไปใช้ในวิธีที่เราคาดไม่ถึงนะครับผมเพื่ออาทิตย์นี้เราเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเจอกันอาทิตย์หน้านะครับอย่าลืมข้อท่องจำของเราฮีบรูบทที่6ข้อที่12ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ